สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมจะมาล่าท้าผี ในด่าน Tanglewood Drive นะครับ ใน No Evidence นะครับ หรือว่า No หลักฐานนั่นเองนะครับ โอเค หลังจากที่เราก็ชิลกันมานานนะครับ เราก็จะมาตึงกันบ้างนะฮะ โอเคนะครับ quest ก็จะมีถ่ายรูปผีค่าสติต่ำกว่า 25 แล้วก็ใช้ parabolic microphone นะครับ โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเอา headgear เกลือกล้องถ่ายรูปแล้วก็ EMF นะครับ เข้าไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะหากระดูก ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยตามหาห้องผีนะ แต่มันก็จะเจอพร้อมๆกันนี่โอ้ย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  ว้าว my god เย้ โอ้โหอีเวนต์แบบนี้พี่ตกใจหมดนะน้อง สวย ไม่ใช่เลดนะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปเอากล้องวิดีโอกัน แม่ง ของแท้ว่ะ เข้าปุ๊บ มันก็เล่นผมเลยนะฮะ อ้าวเรื่อง อ้าวเรื่อง โอเค เดี๋ยวเราจะเช็ค ghost orb ก่อนนะครับ ว่าตัวนี้เป็น mimic หรือไม่นะ โอเค ห้องนี้ไม่เจอนะ ห้องนี้ก็ไม่เจอเช่นกันนะครับ ไม่เหมือนจะไม่มีเลยนะทุกคน โอเค ก็ไม่ใช่ไอ้ mimic นะ โยนของรัวๆเลยว่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ ไปหยิบ หยิบมาหยิบธูปนะครับ parabolic เดี๋ยวหยิบไปด้วยโอเค เอาไปไว้ในครัวก่อนนะ parabolic อะเดี๋ยวหากระดูกด้วย เอ้ยเราเจอแล้วนี่หว่าลืม เราเจอแล้วใช่ เดี๋ยวเราจะไปหา เบรกเกอร์นะครับ โอเค มันอยู่ใต้ดิน ผมอาจจะเอิกเอิกอักอักนะผมกินข้าวอิ่มมาแล้วผมมาอัดคลิปเลย มันอาจจะแบบพูดไม่ flow เท่าไหร่นะมันจุกๆอยู่ มันจะแบบเอิกเอิกอักอักอยู่ครับ ใช่แล้ว โอเค เดี๋ยว parabolic เราจะทำตรงนี้แหละ ก็ไม่มีอะไรนะครับในตอนนี้เราก็ รอไปก่อนรอผีล่านะครับ โหแต่มัน25เลยนะทุกคน ก็ นานอยู่นะกว่าจะ25เนี่ย เราต้องยืนจุ่มเยอะๆอะ หมายถึงจุ่มห้องผีเยอะๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บโอเค แค่นี้ก็พอแล้วนะ พาราโบลิกเดี๋ยวไว้ทำตอนล่าก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไร โอ้ยเปิดไฟยังได้ไม่ใช่แม่ครับตัวนี้โอเค ตัดแม่ทิ้งเลยนะครับอุ้ยทำไมโยนของเก่งจังวะ โยนของเก่งนะครับเนี่ยเราเนี่ย แป๊บนึงนะครับ เอามากองเลยเผื่อเป็นโปรตุเกส เป่าตะเกียงครับ เปิดประตูครับ เอาไม้หมดเลยเอามากองให้หมดเลย โอ้ยไม่แล้ววะ เฉดไม่ใช่ เฮ้ยทำไมหยิบกล้องไม่ได้อ่ะ What อ๋อผมถือรองเท้าอยู่ ผมถือรองเท้าอยู่ครับ โอเคผมต้องคุมไฟจริงจังแล้ว ผมจะดูว่าเป็นออเรียลหรือเปล่าด้วยนะครับ ตัวนี้ รอ เฮ้ย เย้โคตรแอคอะผีตัวนี้แอคตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้ย เอ้ยไม่ใช่ออนเรียวตัวนี้ไม่ใช่โอเค ออนเรียวไม่ใช่นะครับทุกคนถ่ายรูปเลย เอ้า ทำไมถ่ายไม่ติดวะ เอ้าฮัลโหล what the fuck แม่งเกมกาก ถ่ายไม่ติดเฉยเลยทุกคนเห็นป่ะ ถ่ายไม่ติด interaction นะเมื่อกี้เห็นป่ะ Oh my god อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเล่นในครัวแล้วกันจะเปิดไฟรอไปเลย ผมจะเอารูปกางเขนสีรูปแค่นั้นแหละคลิปนี้ เนี่ยเหลือ2เฟรมเองเนี่ยก็ครบแล้ว เหลือใช้พาราโบลิกนะครับวูต่ำกว่า25เลยนี่หว่า หุยมาแล้ววะ เฮ้ยเดินเร็วนะเนี่ย ทวินปะวะ ฮัชชา เอาแม่งออกไปซะงั้นโอเค เดินเร็วเหมือนทวินเลยนะตัวเนี้ย ทาเยไม่ใช่ เดียวเจนไม่ใช่ โมลอยไม่รู้ หยุดละ มันเดินไวเหมือนทวินเลยนะตัวเนี้ย มีกลิ่นอยู่ มีกลิ่นทวินอยู่นะครับ มีกลิ่นของทวินอยู่นะครับ โมลอยไม่เอ้ยโมลอยไม่แน่ใจไลจูไม่ใช่ มันไม่ใช่ผีเดินปกติเว้ยตัวเนี้ยมันเดินเร็ว มันเดินเร็วอ่ะ มันเร็วจริงๆนะผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย มันเร็วแบบ มันเร็วกว่าเล็กน้อยอ่ะผมรู้สึกแบบนั้นอ่ะ รอไม้กางเขนก่อน เดี๋ยวกินน้ำแป๊บนึง ผมขอกินน้ำก่อนนะ มันค่อนข้างซนนะครับตัวนี้ โอเค เสร็จละ โอเค ไหม้แล้วนะครับกางเขนไหม้แล้ว มาแล้วครับพี่ โอเคถ่ายมันจบๆไป โอเคทุกคน มันเป็นทวินแน่ๆผมว่า เพราะว่ามันซนนะตัวเนี้ย น่ะดูดิ คนดูนิสัยมันดิ แม่งตามผมนึกว่าแบนชีตัวเนี้ย หายไปยังหายไปแล้วโอเค รอครับลองเดียว แล้วแม่งเป็นผีเด็ก ซึ่งมันจุกยากนะครับผมผีเด็กอะ ผีเด็กมันต้องแบบฟังเสียงดีๆ โอ้ Twin จริงด้วย Twin ผ่านแล้วโอเค เฮ้ยน้องขึ้นมาดีๆ Twin ตัวนี้ Twin โอเค หยุดแล้วครับไป let's go โอเคผีตัวนี้ก็เป็น เอ้ย กินข้าวมาจุกๆแม่งเอิกอัก โอเคตัวนี้ก็เป็น Twin นั่นเองนะครับผมโอเค Twin โอเคนะครับผีตัวนี้ก็เป็น The Twin นั่นเองนะครับรูปถ่าย80 ดอล เวลาที่ทำได้ก็เป็น10 นาทีพอดีนะครับผมโอเค ถามว่าทำไมตัวนี้ถึงเป็น The Twin นะครับเพราะว่าผีตัวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงลักษณะนิสัยนะครับไอ้ผีตัวเนี้ยที่เราเจอเนี่ยเป็นผีที่ค่อนข้างจะซนเลยนะครับคือมันโยนของค่อนข้างที่จะเก่งนะครับแล้วก็ มันมีความรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้มีผีตัวเดียวในบ้านนะครับมันเหมือนมี2ตัวนะครับถ้าสังเกตจากที่มันอีเวนต์แล้วเนี่ยนะครับ แม่ง ผมคิดว่า Banshee ฮัลโหล ผมนึกว่า Banshee แม่งแบบตามผมตลอดเลย มันอีเวนต์ทั้ง2ตัวเลยนะครับแล้วก็ ชัดเจนสุดคือตอนล่านะครับจะสังเกตได้ว่าตอนที่เขาล่าผมแม่งกระดกลิ้นด้วยตอนที่มันล่าผมครั้งแรกเนี่ย มันเดินเร็วนะฮะ ถ้าเทียบกับผีปกติคือผีตัวนี้เป็นผีที่จะเดินเร็วกว่าผีทั่วไปเล็กน้อยนะครับประมาณสัก 10% นะฮะ ก็อันนี้คือก็มีกลิ่นแล้วว่าแม่งเป็น Twin แน่นอนนะครับพอมันล่าครั้งที่2มันกลับเดินช้าลงเล็กน้อยเช่นกันนะครับ ก็เดินช้าลง 10% นะครับ ผมก็เลยตอบ The Twin นะเพราะว่า The Twin เนี่ยไม่ใช่ผี speed ปกตินะครับแต่ว่าเป็นผี วิ่งเร็ว 10% แล้วก็เป็นผีวิ่งช้า 10% นั่นเองนะครับหรือจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เป็นผีที่เดินเร็วกว่าผีทั่วไปเล็กน้อยแล้วก็เดินช้ากว่าผีทั่วไปเล็กน้อยนั่นเองนะครับ โอเคก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นกับผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย